ตัวอะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนเด็กๆใครป้อนอาหารให้หนูกิน
แม่
แม่
อืม
แล้วตอนนี้ทำอะไร
จะป้อนให้แม่ต่อ
ป้อนให้แม่กิน <laughs> ป้อนอะไร
ป้อนย
ยำโอ้โหดูครับ ยำอะไรนี่เขาเรียกยำอะไร
ำยำมามาทะเลมามา
ยำมาม่าทะเล
เออ
ยำมาม่าทะเลดูครับ กุ้งตัวใหญ่มากดูฮะกุ้งตัวใหญ่มาก
หมึก
ปลาหมึกด้วยโอ้โห
จะป้อนแล้วนะคะ
น่ากิน น่ากินมากเลยนะครับฮะว่าไงนะ
จะป้อนแล้วนะคะ
ป้อนแล้วอ้าวป้อนแล้วป้อนเลยอ่ะป้อนเลยดูแม่ยิ้มเลยครับนี่ยิ้มเลย
อ่ะ อะไร
โอ้โห เอาเป็นไงเป็นไง
อร่อย อร่อย
อร่อย เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว
ไม่ฟัน
ไม่ต้องกลัว เขาเห็นแล้วว่าฟันหลอเห็นแล้วไม่ต้องกลัว
เอาให้มัน
ดีครับ ราคาเท่าไหร่นี่จานนี้
40
ขายอยู่40
ถ้าขาย
ดูครับกุ้งตัวโตนะครับมีปลาหมึกด้วยนะครับยำทะเลนะเต็มจานเลยนะครับ40 บาทนะครับ นี่กินไปแล้วส่วนหนึ่งนะใช่ไหม
ยังป้อนให้พ่อก่อน
กินไปแล้วส่วนหนึ่ง
ป้อนให้พ่อต่อ อ่ะ
อันนี้ป้อนให้ใครป้อนให้ใครอันนี้ป้อนให้ใคร
ให้พ่อต่อ
ให้พ่อต่อให้พ่อต่ออ้าวไม่ต้องถ่ายนะ อ้าวไม่ต้องถ่ายนะ
อ่ะ เออ เยอะ อะไรนะ
แซ่บ
แซ่บ ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงด้วยนี่
ไม่ได้ใส่เครื่องปรุง
ใช่เครื่องปรุงของมาม่าไม่ได้ใส่
อ๋อหมายความว่าเครื่องปรุงของมาม่านี่ไม่ได้ใส่เนาะ
ใช่
หมายความว่า ปรุงรสเองปรุงรสเองใช่ไหม
ปรุงเอง ใช่
แซ่บมาก แซ่บจริง แซ่บจริง นี่ก๋วยเตี๋ยวฮะก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ยำยังไม่ทันได้หมดนะดูฮะยำยังไม่หมดก๋วยเตี๋ยวก็มาอีกแล้วดูครับ โอ้โหฉลองอะไรนี่ ฉลองยอดขาย ฉลองยอดขายวันนี้ขายดีมาก ขายดีมากนะครับ
ทั้งเดือนทั้งเดือน
ฮะ
ฉลองยอดขายในเดือนนี้
อ๋อฉลองยอดขายในเดือนนี้
อืม
คือเดือนนี้ขายแค่อาทิตย์เดียว
ใช่
เป็นอาทิตย์แรกเนาะ
ใช่
สัปดาห์แรกนะครับนี่ฉลองแล้วนะครับ
<laughs>
ฉลองแล้วนะครับ เป็นไง ผลประกอบการในสัปดาห์แรกพอใจไหม พอใจนะ อัลฮัมดุลิลละห์นะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ เราเริ่มต้นจากไม่เคยเปิดร้านอาหารเลยนะครับ อันนี้ถือเป็นการเริ่มต้นนะครับ ก็เริ่มต้นได้ดีนะครับ เสียงตอบรับจากลูกค้าจากเรื่องของรสชาติอาหารก็ถือว่าเสียงตอบรับ 95% เนาะ จะเป็น 100% มันเป็นไปไม่ได้เนาะ 95% แล้วกันนะครับเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ เป็นไง แซ่บไหม แซ่บนะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ